ที่สำคัญมันสามารถปรับ macro ได้
อ่าอ่า
ปรับให้เมาส์มันแบบยิงรัว
อ่า
กด rampage ทีเดียวเท่านั้น
โอ้โหแดงเถือกนะฮะ
รุ่น <laughs> มันดึง CPU กับ GPU ทุกอย่าง
โอ้โห
ที่ใช้อยู่ข้างนอกในการเล่นเกม สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บนะรายการ BaNANA Gaming Gamer กลับมาแล้ว
กลับมาอีกแล้ว
กับผมครับนายจอห์นวาครับ
ผมแม็กซี่ทีกรูครับผม
คลิปนี้ยังอยู่กับสมาร์ทโฟนตัวแรงนะ ถ้าใครจำได้คือประมาณอาทิตย์ก่อนหรือ2อาทิตย์ที่แล้ว เราลงไปแล้ว
อ่า
ROG
ใช่ครับผม
G4 ที่มีพี่เคนหมวยเนี่ย
พี่เคนเฉยๆอ่า
<laughs> พี่เคนมาคุยกับเรามาบอกสเปคแล้วคราวนี้แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง
อ่า
ที่มาทำการตลาดในบ้านเราเหมือนกัน ซึ่งตัวนี้ก็คือ Lenovo Legion Phone Duel
Lenovo Legion Phone Duel
อยู่ตรงหน้าเราแล้วนี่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 ซึ่งตัวนี้เป็นสีฟ้า
ครับผม
อย่างที่รู้กัน Lenovo Legion Phone เนี่ยมี2สีสีแดง
สอง อ่า
กับสีฟ้าใช่ไหม
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราบอกราคากับสเปคคร่าวๆกันก่อนเลยเผื่อคนดูแล้วจะแบบว่ารู้ราคาแล้วจะไม่ต้องดูจะปิดไปเลย
อ่า ดูทำไมไม่ใช่
ราคามีอะไรบ้างคุณแม็กซี่
ซึ่งสีแดงกับสีฟ้าเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นรุ่นแหละสำหรับสีแดงเนี่ยก็จะเป็นรุ่นแรกก็คือ
ใช่
Vengeance Red
เป็นเจน red สีบอกเลย red แดงอยู่แล้วตัวนี้เป็นตัวท็อป
อ่าใช่ Vengeance Red เป็นตัวท็อปใช่
ใช่ใช่ใช่
ถูกต้องตัวนี้ก็จะใช้เป็น CPU Snapdragon 865 Plus มี 5G เรียบร้อย
ใช่
RAM 16 GB หน่วยความจำภายใน 512 GB
ใช
ตัว Vengeance Red สีแดงนะครับราคา
่
30,990 บาท 990บาท
อันนี้คือตัวท็อปนะ
ครับผม
ส่วนตัวต่อไปคือ Blazing Blue ราคาเป็นยังไงครับคุณแม็กซี่
Blazing Blue คือตัวที่วางอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม
นี่สีฟ้าตัวนี้เลย
เรื่อง CPU เนี่ยก็ยังเป็นตัวท็อปเหมือนเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนนะใช้ 865 Plus รองรับ 5G เหมือนเดิมแต่ RAM ขอลดลงมานิดนึง
ลดมานิดนึง
เหลือ 12 GB รวมถึงหน่วยความจำภายในลดลงมาเหลือ 256 ลดครึ่งหนึ่งแต่ราคาก็ลดลงมาตามเหมือนกัน
ลดมาครึ่งหนึ่ง ราคา ลดมาเยอะด้วย ไม่ได้ลดมาน้อยๆด้วย
เหลือ 23,990 บาท
ลดมา 7,000 บาท
7,000 นะฮะ
ซึ่งใครมีงบมีราคาประมาณไหนในใจก็ลองเลือกดู ผมว่า 12 กิกก็พอกับผมแล้ว
อืม
พวก ROM ก็ต้องใช้เยอะหรอก ดูในเว็บเอา
อ่าอ่า อ่าอ่า
ไม่ต้องโหลดแต่เดี๋ยวนี้เขาบล็อกแล้วนะ
อ่าใช่ <laughs> บอกแล้วไม่เป็นไรเรายังมีกลุ่มไลน์
นี่คือราคาสเปคคร่าวๆของเจ้า
อ่า
Legion Phone
ซึ่งเราต้องบอกนะว่าสิ่งที่เปลี่ยนไประหว่างรุ่นท็อปกับรุ่นไม่ท็อปเนี่ยแทบจะไม่เอฟเฟกต์การเล่นเกมเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ในเมื่อเราพูดถึงมือถือการเล่นเกมแล้วเราสองคนเนี่ยไม่ค่อยมีประสบการณ์เกี่ยวกับมือถือเล่นเกมหรอก
อ่า ครับผม อ่านะ
ส่วนมากก็ใช้มือถือที่เขาออกกันตามตลาดทั่วไปถูกไหม
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วแต่ค่ายของคุณแม็กซี่ใช้ Android ผมใช้ iOS
อืม อ่า อ่านี่เลย
มีปัญหากับการเล่นเกมบ้างไหม
คือด้วยความที่เกมบนมือถือมันฮิตมากเรื่อยๆ
ใช่ใช่
เขาเรียกว่าเกมฟอร์มใหญ่เนี่ยมันก็ออกมาเรื่อยๆอ่าใช่ใช่
อย่างล่าสุดมี Genshin Impact ใช่ไหม แล้วก็มี Asphalt 9 ใช่ไหมที่คนรถที่มันใช้สเปคสูงแล้วก็ล่าสุดก็
อ่าอ่าอ่า อ่า
LOL
LOL ใช่
ที่ port ลงมากับมือถือเป็นไงบ้าง
ใช่ คือมันกลายเป็นว่าพอเราใช้มือถือที่เดิมทีเนี่ยมันไม่ได้ทำมาเพื่อเล่นเกมขนาดนั้นถึงแม้ว่าตัวมันจะรันไหวนะแต่ก็เล่นได้ไม่นานหรอกร้อนนะ
พอเครื่องร้อนแล้วอะไรผลกลับมา frame rate ตก
ถูก
กระตุก
อ่า
แล้วอย่างที่บอกว่าเราสองคนเนี่ยถึงเราใช้คือเราก็ใช้ตัวเรือธงนะตัวเรือธงของแม็กซี่เนี่ย
อืม
ราคาแพงกว่าไอ้ตัวท็อปของไอ้ตัวนี้นะ
อ่าใช่
ถูกไหมถูกไหม คือผมเนี่ยผมใช้ iOS มันไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการเล่นเกมหรอก อย่างที่รู้อยู่แล้วว่าสุดในการเล่นเกมอยู่แล้ว
อืม
CPU ของเขาเนี่ยอย่าง A13 A14 ที่มันจะออก
ครับ ครับผม
ก็แรงอยู่แล้วแต่เท่าที่ผมได้สัมภาษณ์ตัว
อ่า
Legion Phone ตัวเนี้ย
ครับผม
มันมีพวก trick เพิ่มประสบการณ์เพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมห้อง stream
อ่าอ่าอ่า
มี stream หน้าได้
อ่า
มีปุ่ม LR อะไรอย่างนี้
อ่า
iPhone ไม่มี
นั่นไง
คุณแม็กซี่เมื่อกี้เราพูดถึงราคาแล้วก็ความเจ๋งในการเล่นเกมของตัวนี้ไปบ้างคร่าวๆแล้วว่ามันส่งผลกระทบต่อเราสองคนยังไง
ครับผม อ่า อ่า
แต่วันนี้เรามาเจาะลึกเข้าไปอีกเริ่มจาก CPU ก่อน
อ่า
ตัวนี้อย่างที่บอกว่ามันใช้ CPU สุดแรงของตลาดของ Android ฝั่ง Android นะตอนนี้ใช้
อ่า
Qualcomm Snapdragon 865 Plus
เขาบอกว่าในฝั่ง Android เนี่ยตัวนี้แรงที่สุดในโลกแล้วเนาะ
ใช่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 ฝั่ง Android นะ
แรงสุดในโลกแล้ว ฝั่ง Android ฝั่ง Android
ย้ำว่าฝั่ง Android แล้วก็ตัว
อ่า
GPU ใช้ Qualcomm Adreno
อ่า นั่นนะฮะ
650 ซึ่งสองตัวนี้เป็นตัวท็อปฝั่ง Android อยู่แล้วการเล่นเกม
ใช่
แต่ที่มันดีกว่านั้น
นั่นก็คือ
แรมกับ ROM จะมาแรมให้ยังไงครับคุณแม็กซี่
ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ให้แรมปกตินะเป็นแรมแบบ LPDDR5
ถ้าใครเล่นคอมพวกคอมประกอบจะรู้ว่า DDR5 เนี่ยแรงขนาดไหน
นะฮะ อ่า ก็มันก็ระดับคอมประกอบเลย
ใช่
แล้วก็จำนวนที่ให้มาเนี่ยเริ่มต้น 12 กิกนะฮะตัวท็อปให้ไปเลย 16 กิก
ถูกต้อง
รวมถึง ROM เนี่ยก็บอกเลยว่ามันเป็นชิปแบบ UFS 3.15 ที่อ่านข้อมูลเนี่ยเร็วกว่า
จุดห้า
ROM ปกติแหละ
ใช่ ถูกต้องถ้าสมมุติว่าคอมมี
นะ
SSD
อืม
มือถือก็มีตัวนี้แหละ
ก็มีตัวนี้แหละ
ที่อ่านเร็วตัวนี้ก็มากับทีเด็ดเหมือนกัน
อ่า
จอนี่เป็นจอสุดแรงนะเป็นจอขนาด
ครับผม
6.65 นิ้ว
อ่า
นี่ใหญ่กว่าคุณอีกไม่ได้6นิ้ว
ใหญ่ผมนิดเดียว
<laughs> หมายถึงจอเกมมาแหละ
จอเกมแหละจอเกมแหละ
เป็นจอ 6.65 นิ้วเป็นจอแบบ
อ่า
AMOLED ตัวนี้มี
ครับ
refresh rate อยู่ที่ 144 เฮิร์ตซ์
144 เฮิร์ตซ์นี่มันระดับ gaming monitor นะ
ก็จอ gaming monitor ที่เขาขายในตลาดทั่วนี้ refresh rate 144 เฮิร์ตซ์แสดงว่ามันสามารถ
เออ อืม
run เกม frame rate per second เนี่ยเฟรมต่อวิเนี่ยก็ได้
อ่า
144 มือถือมันต้อง touch ถูกไหม
ถูกต้อง
บางจังหวะถ้าเราเล่นเกมพวกแบบ Call of Duty หรือ PUBG อย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
การจังหวะเรากดยิง
อืมอืม
ถ้าเรากดยิงได้ก่อนชาวบ้านเขาเนี่ยจะได้เปรียบถูกซึ่งตัวนี้กดยิงได้เร็วกว่าชาวบ้าน
อ่า อ่าเพราะว่า
มี Touch Sample Rate อยู่ที่ 240 เฮิร์ตซ์
อ่า นั่นก็คือความเขาเรียกว่า sensitive ในการ touch เร็วมาก
ใช่ใช่ใช่สมมติว่าผมเล่นกับคุณแม็กโดน 1-1
ครับ
เจอหน้าเห็นกันพร้อมกัน
อ่า
ถ้าคุณแม็กซี่ใช้ตัวที่มี Sample Rate เนี่ยน้อย
อ่า
ถึงจะกดพร้อมกับผมผมไปก่อน
อ๋อเพราะโทรศัพท์มัน detect ว่าคุณกดแล้วเพียงแต่โทรศัพท์ผมอะมัน
ใช่
detect ช้ากว่า
ถูกต้อง
กลายว่ากระสุนคุณพุ่งเข้าหัวผมปังเออ
ใช่เสี้ยววิมีผลนะ
เออโอ้โห
บางทีเราจะด่าว่าทำไมกูยิงก่อนมันกูตายก่อนวะ
อ่าใช่
พวกนี้ไม่มีผลจอขนาดนี้สเปคขนาดนี้
ครับผม
กินแบตแน่นอนแบตให้มาเท่าไหร่คุณแม็กซี่
ตัวนี้เนี่ยแบตให้มาอึดแบบเต็มที่เลยนะ
อึดเท่าคุณไหม
ผม2 นาที2 นาที
สอง สอง
แบตให้มา 5,000 มิลลิแอมเจ้านี้เนี่ยแบ่งแบตเป็นสองฝั่ง
เป็นสองฝั่งยังไงคุณแม็กซี่
ก็คือจะให้แบตมาสองฝั่งข้างละ 2,500 มิลลิแอม
อ๋ออยู่ตรงประมาณนี้ใช่ไหมมันมีผลดียังไงไอ้แบตสองก้อนที่แยกกันอย่างนี้
จะวางอยู่ตรงนี้ ใช่ มันเป็นผลดีคือทั้งการวางระบบระบายความร้อนด้วยเขาบอกว่าถ้าวางผ่านตรงกลางเนี่ยมันจะทำให้การระบายความร้อนเนี่ยค่อนข้าง balance รวมถึงการใช้งานแบตเนี่ยมันไม่ได้กระจุกอยู่ตรงเดียว
สมมติเราเล่นเกมมันจะร้อนอยู่ข้างเดียวใช่ไหมแต่นี่ก็คือมันจะกระจาย
ครับผม มันจะกลายเป็นร้อนทั้งเครื่องเลย
ไม่ร้อน
<laughs> อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
มันก็ร้อนแหละเล่นเกมแต่มันจะไม่ร้อนเพราะมันมีระบบระบายความร้อนแบบของเหลวเขาการันตีว่าพอมันมีระบบระบายความร้อนของเหลวเนี่ยความร้อนที่มันอยู่ตรงแบตเนี่ยมันจะ
ใช่ใช่
scope เข้ามาเหลือแค่ตรงกลางจออันนี้คือ
นี่ก็คือระบบที่คิดมาแล้วไม่ได้ทำเท่
ถูกต้องมีคนก็มาถามว่าอ้าวแล้วแบตเนี่ยมันให้มาข้างละ 2,500 เนี่ย
ๆ
มันสูบแบตทีละก้อนไหมหรือมันยังไงมันไปพร้อมกันไหม
มันต้องไปพร้อมกันดิ
ใช่ <laughs> มันต้องไปพร้อมกัน
มันจะไปสูบแบตทีละข้างได้ไง อันนะ
อันนี้ระบบเขาคือสูบแบตเท่ากันคือลงสมมติลงไป10ก็ไปละข้างละ5ตัวนี้นอกจากแบตที่มี 5,000 แล้วยังมีระบบ
ครับ
fast charge แถมมาด้วย
นี่
ที่ความแตกต่างระหว่างแดงกับสีฟ้าเนี่ย
Vengeance Red กับ Blazing Blue
ตัวนี้ให้ fast charge มาที่ 65 วัตต์แต่ถ้าตัวท็อปให้
ครับ
90 วัตต์ใช่มันสามารถชาร์จเต็ม0ถึง
90 วัตต์ 90
100% ได้ในเวลาแค่ 34 นาทีเท่านั้น
นี่ นะ
แต่มันมีข้อแม้คุณแม็กซี่
นิดนึงอะไร
ข้อแม้คืออย่างที่เห็นมันมีรู2รูเห็นไหม
คุณก็เสียบทั้งสองรูไปเลย
ถูกต้อง
ก็คือเป็นการชาร์จเข้าไปแบตทั้งสองก้อนถูกไหม
ถูกต้องชาร์จพร้อมกันซึ่งไม่ต้องห่วงนะไอสายเนี่ยให้มา2เส้นเลย
ปกติเราก็ใช้รูเดียวนะตอนนี้เราได้ใช้สองรูแล้ว
มืออาจจะไปอีกรูก็ได้อะไรอย่างงี้
อีกรูนึงอาจจะเสียบยากหน่อย
หมายถึงไอ้ตัวนี้แหละ
ตอนนี้
แล้วมีคำถามอีกว่าถ้าผมชาร์จรูเดียวอีกรูนึงผมเสียบหูฟังได้ไหมเพราะมันให้ตัวนี้มาด้วยเนี่ยตัว Type C กับ
ครับ ได้ไหม
3.5 ผมลองมาแล้วได้นี่คือสเปคคร่าวๆทั้งหมดแล้ว
ได้ไหม โคตรเยอะเลยนะ
จริงๆแค่นี้มันจบแล้วนะในการเล่นเกมทุกเกมบน store ใน Google Store ของเราคนที่อยากจะซื้อไปแล้วถามว่ามันเล่นเกมได้ทุกเกมบนโลกจริงไหมผมเริ่มจากเกมเล็กๆอย่าง Among Us ก่อนรับรองเล่นได้แน่นอน Among Us Line Shape
ครับ
เกมที่มันแบบกราฟิกไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยเล่นได้แน่นอน
เกมปัญญาอ่อนสไตล์คุณนะ
เกมเข้าเวลาดีกว่าขยับมาที่พวก ROV PUBG ตัวนี้สดเหมือนกันถ้าปรับกราฟิกเนี่ยปรับเป็นดีนะตัวเนี้ยปรับตัว frame rate เนี่ยได้สูงสุดที่ 90 frame rate เกมระดับสูงอย่างพวก Genshin Impact อย่างที่เรากับ Asphalt 9 แล้วก็ LOL Asphalt 9 เนี่ยกับ Genshin Impact เนี่ยเกมพวกนี้เป็นเกมที่ผลิตออกมาเพื่อ Snapdragon 855 ขึ้นไปไอ้พวก 765 อาจจะเล่นได้แต่อาจจะมีกระตุกบ้าง
ครับ
แต่ตัวเนี้ยมันพอเป็น 865 พัทปุ๊บช่วง Asphalt 9 ช่วงที่รอโหลดเกมขับรถอะช่วงนับ 3 2 1 เนี่ยมีกระตุกแล้วยังไม่ต้องแข็งนะมีหน่วงหน่วงแล้วแต่ตัวนี้ไม่เลยเสถียรตลอดการเล่นเกมสเปคเนี้ยเล่นได้ทุกเกมแน่นอนอยู่แล้วอันนี้คือสเปคคร่าวๆที่ผมบอกแหละว่ามันจุดเด่นของพวกมือถือ gaming มันดีตรงที่
ลูกเล่นต่างๆลูกเล่น
ลูกเล่น custom ต่างๆอะไรอย่างงี้มันมีอะไรบ้างคุณแม็กซี่
มันก็มีอย่างที่คุณบอกเลยสองข้างตรงนี้
ปุ่ม LR
ทำเป็นปุ่ม LR ได้
ใช่ มันดียังไงคุณแม็กซี่ตัวนี้
ก็นี่ไงแบบเวลาผมเคยเล่น PUBG ใช่ไหมผมใช้นิ้วชี้กดไม่ถนัด
คือหลายคนเนี่ยถ้าเล่น PUBG อ่ะผมจะพูดก่อนมันจะมีแบบเล่น 2 นิ้ว2นิ้วคือนิ้วโป้งล้วนๆเลย
ใช่
เล่น 3 นิ้วคือชี้โป้งแล้วก็โป้งเล่น4นิ้วคือเล่นอย่างนี้ ถ้าจอมันเล็กอ่ะคนเล่น4นิ้วมันจะเล่นไม่ได้ แต่คราวนี้ไอ้ปุ่มที่ยิงที่ผมตั้งไว้ตรงเนี้ยมันจะกลายมาอยู่ตรงนี้ละ มันจะไม่ต้องไปกวนจอแล้วมันจะมากดตรงนี้แทน
ใช่ กลายเป็นเราไม่ต้องไปยุ่งกับจอเลย เรากดแค่ตัว LR ข้างบนนั้นแล้วแต่เราเซตได้เลย
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องแล้วมันจะมีการ map ว่าปุ่มนี้ให้อยู่ตรงไหนของจอ ปุ่มนี้ให้อยู่ตรงไหนของจอแล้วก็แค่กดตาม ที่สำคัญมันสามารถปรับ macro ได้ ปรับให้เมาส์มันแบบยิงรัว อันต่อไปมีอะไรอีกไหมคุณแม็กซี่
อันต่อไปเนี่ยก็จะเป็นพวกระบบอะไรต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบเสียงนะเขาแยกเป็นระบบสเตอริโอซ้ายขวา
ซ้ายขวานะ
รวมถึงกล้องหน้าที่คุณจอห์นว้าบอกเมื่อกี้ สามารถที่จะ map ตัวเราเข้าไปในตัวเกมได้เลยว่าเหมือนว่าเรานั่ง
ใช่
stream อยู่เวลาคุณดูคน stream เนี่ยจะเห็นแล้ว ก่อนที่จะเป็นอย่างนั้นเนี่ยเขาเซตกันหลายระบบมาก
ต่อไปมันอัดวิดีโอได้ตัวนี้ อันนี้หลายรุ่นอาจจะแบบอัดไปเล่นไปบางทีมันกระตุกตัวนี้อัดไปเล่นไปไม่กระตุกนะแล้วก็สามารถเอาเสียงไมค์เลยเข้าไปในวิดีโอได้และที่สำคัญคือสมมติเราลืมอัดตัวนี้ครับอัดย้อนหลังให้ได้30 วิสูงสุด ปรับได้ตั้งแต่10ถึง30 วิ
เขาเรียกว่าเป็นทำง่ายๆนะที่ว่าเราเอามือรูปตรงนี้นะ
ใช่
รูดมาทางนี้ปุ๊บก็เป็นการเปิดฟังก์ชันว่าเฮ้ยอัดย้อนหลัง30วิที่แล้วให้กูหน่อย
ใช่ใช่ต่อไปครับมี UI แบบนอนปกติ UI มันจะเป็นอย่างนี้ UI ที่ครอบทับ Android 10 อีกทีนึงมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมหลายคนสงสัยว่าเวลาเล่นเกมเนี้ยมันจะเกิดการโมโหได้
ครับ
บางทีเราเล่นเกมแนวนอนจริงใช่ไหมแล้วพอแฟนทักมาหรืออะไรสักอย่างเราต้องออกไปหน้าจอเราต้องหมุนจอกลับมา
ใช่
เพื่อจะมานั่งเซตค่าตอบเมียตอบไลน์เมียเมียฝากซื้อน้ำปลาอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่ เออ
อันนี้ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะ
Lenovo Legion Phone เป็นมือถือตัวแรกที่ทำ UI แบบนอน 100% เต็ม นี่
เขาบอกว่าไอ้ UI แบบนอนที่แบบว่าเราเคยเห็นนะเนาะบางทีมันนอนแบบว่าไม่ได้ตั้งใจทำแต่อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าการเข้าไปใน Line หรือ Messenger หรืออะไรเงี้ยจะจัดเรียงเอาไว้เพื่อแบบว่ารับการใช้งานแนวนอนเนี่ยได้เต็มรูปแบบเลย
ถูกต้องถูกต้อง เนี่ยsetting เห็นไหมก็นอนให้
ใช่
เห็นไหมทุกอย่างนอนหมด
ทุกอย่างนอนหมดนะ
มันจะขี้เกียจไปไหน Legion
Assist
Assistant
ก็คุณเปิดเมื่อกี้มาแล้ว
นี่ไง Assistant ที่ผมเปิดอยู่ ซึ่งตัวนี้มันดีตรงที่เราสามารถปรับได้หลายอย่าง คือการ overclock คล้ายๆการ overclock คอมแหละบางทีเราเล่นเกมแล้วแบบ
ใช่
โอ้โหพี่มันแรงไม่พอพี่ CPU มันวิ่งอยู่แค่ 305 เฮิร์ตซ์เอง อะไรเงี้ยเมกะเฮิร์ตซ์เอง กด Rampage ทีเดียวเท่านั้น
โอ้โหแดงเถือกนะฮะ
มันดึง CPU กับ GPU ทุกอย่าง
โอ้โห
ที่ใช้อยู่ข้างนอกในการเล่นเกม
นี่คือ Rampage Mode เนาะ
ใช่ใช่
Rampage Mode เป็นการเครื่องมีเท่าไหร่กูขอเท่านั้น
แรมมึงมี12มึงไม่ต้องมาทำอย่างอื่นเลยมานี่เอาเล่นเกมอย่างเดียว
เอามา 12เลย
ตรงนี้มันจะมีเน็ต2วงเห็นไหม เห็นไหมตัวนี้มันจะเลือกใช้เน็ต2ตัวพร้อมกัน
ใช่ อ๋อเข้าใจเข้าใจ
สมมติถ้าเราใช้ 5G เราใช้ 5G อยู่ใช่ไหมเราต่อ Wi-Fi ที่บ้านไปด้วย Wi-Fi 6 ตอนนี้เรารับ
ครับผม
Wi-Fi 6 นะสมมติเราเล่นอยู่แล้วพอดีโมเด็มมันตัดรอบเราก็จะเสียจังหวะใช่ไหม
ครับ เราไม่เสียจังหวะอย่างเดียวละแม่งหลุดออกเกมไปเลย
เกมแม่งอยู่ไปเลย ไอตัวนี้ไม่นะ
ไม่นะ
ตัวนี้มันจะ detect ว่าในตัวนี้มันอ่อนกำลังลง มันจะสวิตช์ให้อัตโนมัติไปที่ 5G 4G ของเรา เด่นๆของ Legion Assistant คือนั่นแหละ อย่างที่บอกมีโหมด Back Record กดได้เลยตรงนี้
กดได้เลยเนาะ
มีตัว controller ที่ LR เซต LR เมื่อกี้ใช่ไหมแล้วก็พวก screen mode พวกอัด พวก noti บล็อก noti ทุกอย่างอะไรเงี้ย ตรงนี้ทำได้หมดเลย
ปิดการแจ้งเตือนปิดการรับสายเวลาเราเล่นเกม
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเมียหรือกิ๊กโทรมา ไม่รับเด็ดขาด
ใช่
ลองใช้หรือยัง
ลองแล้ว อ๋ออีกอย่างหนึ่งนี่ก็เป็นทีเด็ดอย่างหนึ่งคือเครื่องมันจะสั่นตามจังหวะการเล่นเกมของเรา
ยังไงยังไงอะ
สมมุติเราเล่นเกมอยู่เราอย่างเงี้ยอยากได้อรรถรสการสั่นแบบ 4D เกมที่มันรองรับคือเกม Asphalt 9 PUBG แล้วก็ Real Racing 3บางที่ตอนนี้มัน support อยู่3เกมนี้
เหมือนคล้ายๆว่าเวลาเราเข้าโค้งเงี้ย
ถูก
ให้ความรู้สึกว่าเครื่องมันกระเทือนตอนเข้าโค้งมือถือก็จะสั่นไปด้วย
ใช่ ถูกต้อง จะบอกว่าถ้าเราเล่นเกมเนี่ยเราเปิดโหมดธรรมดานะ ไม่ Rampage นะ เครื่องมันจะอุ่นๆมันจะไม่ร้อน
มันใช่อุ่น
แต่เมื่อไหร่ถ้าคุณอยากจัดเต็มแบบ Rampage บอกเลยว่าร้อน
ถึงจะมีความร้อนก็จริง แต่เขาก็บอกแล้วว่าเขาระบายความร้อนได้เยี่ยม
แล้วก็ Legion ตัวนี้
เปลี่ยนสีเนาะ
เปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนสีได้ไม่เท่าไหร่เป็น RGB
ถือว่าเป็นตัวสมาร์ทโฟนสาย gaming ตัวจบก็ว่าได้นะ
ถูกต้อง
ในตลาดตอนนี้ ย้ำราคาอีกทีนะครับ Lenovo Legion Phone Duel ที่ขายที่ร้าน BaNANA มี 2 รุ่นด้วยกัน
สองรุ่นนะ
ก็คือสีแดง Vengeance Red ตัวนี้เป็นตัวท็อปเนาะราคา 39,990 บาท และอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ Blazing Blue สีฟ้าสวยงาม ราคา 23,990 บาท
โอเค
หาซื้อที่ร้าน BaNANA ได้เลยตอนนี้
จะบอกก่อนว่าที่ขายที่ BaNANA ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 10 สาขา เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ทั้งใต้คลิปให้ว่ามันมีสาขาได้บ้าง อยากไปจับตัวจริงก็ไปตามสาขาทีนี้
ครับ
คุณรู้อยู่แล้วว่าเอ้ยมันดีอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปจับหรอกมือถือพวกนี้ก็ bnn.in.th ได้เลย
ใช่
มีขายอยู่ 2 รุ่น แต่ถ้าหน้าร้านมีโปรผ่อน
ใช่
มีโปรผ่อน 24 เดือนสูงสุดสรุปกันหน่อยคุณแม็กซี่
ประมาณนั้น ครับผม
ถ้าเป็นคุณตัวนี้จัดไหม
ถ้าเป็นผมนะ ถ้าผมยังพึงพอใจในระบบ Android อยู่นะฮะผมใช้มือถือในการเล่นเกมเป็นหลัก ตัวนี้ตอบโจทย์ทุกอย่างเลย ย้ำอีกเรื่องหนึ่งการรับประกัน
จะบอกเลยว่าตัวประกันเรามีแน่นอนเพราะ BaNANA เราเอาเข้ามาแล้วเอามาขายอย่างเป็นทางการ
เพราะ
เป็นเครื่องศูนย์
อีกอย่างก็เป็นทาง Lenovo Thailand ด้วย
ใช่ใช่
ศูนย์บริการอะไรเรียบร้อยทุกอย่าง
สุดท้ายแล้วคุณแม็กซี่คลิปนี้น่าจะยาวแล้วเราฝากช่องทางการติดตามหน่อย
ก็คือฝากช่องทางการติดตามของเรานะครับ ทั้งYouTube BaNANA Channel แห่งนี้
ครับ
รวมถึงช่องทางหลักอย่าง Facebook BaNANA ของเรา Line @BaNANA นะครับผมBaNANA IG นะฮะติดตามกันให้ครบทุกช่องทาง รวมถึงรายการ BaNANA Gaming Gamer ด้วยนะครับ ฝากติดตามใครกด subscribe แล้วขอบคุณมาก ใครยังไม่กดฝากกดด้วย
ขอบคุณมากครับ ใช่ใช่ใช่แล้วมีปัญหาเกี่ยวกับเกมอะไรถามเข้ามาได้
ได้ครับ
เราจะคอยตอบให้เสมอ
ใช่ครับ
โอเคสำหรับคลิปนี้ครับ BaNANA Gaming Gamer ต้องขอลาไปก่อนผมจอห์นว้าครับ
ผมแม็กซี่ที่กรูครับผม
ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ